เปิดบ้านของคุณแม่อี๊ดมากความสามารถค่ะ ยอมอุ้มท้องให้สะใภ้แต่ไม่ให้บุตรเรียกว่าแม่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นดาราสาวในระดับตำนานอีกหนึ่งคน ซึ่งผลงานก็การันตีไว้อย่างมากมายค่ะ แม่อี๊ดดวงใจ หทัยการ มีชื่อจริงว่าดวงใจ บันทยมาศ ปัจจุบันอายุ หกสิบแปด ปีนะคะ เป็นนักแสดงชาวไทยค่ะ มีผลงานแสดงไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลานสาวกอด กุหลาบไฟ น้ำตานาง คู่หู แผ่นดินเพลิง ป่ากามเทพ และยังมีอื่นๆอีกมากมาย แถมยังได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมมาแล้วค่ะ ในมหกรรมภาพยนตร์เอเชียแปซิฟิกจากภาพยนตร์เรื่องรักริษยาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และสำหรับตัวเขาเองนั้นนะคะ ก็มีบุตรค่ะ อายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว มีทายาทด้วยการเป็นบุตร ทั้งสามทั้งสองคน โดยแม่อีทนั้นก็อุ้มบุญให้กับคู่สะใภ้อย่างทางด้านของคุณอุมนรัชชาสกุลไทยที่เธอประสบปัญหาการมีบุตรยากนั่นเอง โดยเรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วค่ะ คุณอุเนี่ยเป็นคนหนึ่งในที่ใช้วิธีอุ้มบุญเพื่อที่จะให้มีพระเพื่อนชุติมนต์ถึงแม้ว่าไม่ได้คลอดบุตรด้วยตัวเองแต่คุณอุก็รักบุตรมากๆ ซึ่งแม่อีทก็ได้เล่าผ่านทางรายการว่าช่วงที่คลอดเนี่ยคุณอุเห็นน้องพระเพื่อนถึงกับร้องไห้น้ำตาร่วงเลยนะด้วยความยินดี และเมื่อแม่อีทลูกถูกถามว่าทำใจได้ไหม เมื่อวันหนึ่งเนี่ยต้องเอาบุตรที่อุ้มมาเก้าท้ออ่าเก้าเดือนให้คนอื่น โดยแม่อีทบอกว่าแม่อีททำใจตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่าของสิ่งนี้มันไม่ใช่ของเรา เขาเพียงแค่มาฝากแม่ฟูมฟัก แม่อีทก็ทำใจได้ แต่สามีแม่อีทของแม่เนี่ยทำใจไม่ได้นะ วันที่ไปเซ็นสัญญามอบบุตร สามีของแม่อีทถึงกับเป็นลมเลยทีเดียว และทุกวันนี้ทั้งแม่อีทและน้องพระเพื่อนก็สนิทสนมกันมาก โทรหากันตลอด โดยทางด้านของน้องพระเพื่อนเรียกแม่อีทว่าป้าอีทแต่ในทีแรกเนี่ยคุณอูเองทำแม่อีทเนี่ยว่าถ้าอยากให้น้องพระเพื่อนเรียกแม่อีทล่ะ แม่ก็ยอมนะ แต่แม่อีทยืนยันว่าไม่ต้องเรียกแม่ เพราะว่าไม่ต้องการที่จะเรียกร้องสิทธิ์ใดๆ กังวลว่าน้องพระเพื่อนจะสับสน ซึ่งวันนั้นเราก็พาทุกคนมาชมแล้วนะคะ ซึ่งทางทีมงานไม่พลาดค่ะ นอกจากจะพาทุกท่านไปติดตามความอบอุ่นแล้ววันนี้เก็บภาพคฤหาสน์ของแม่อีทมาฝากกันด้วย เป็นยังไงมาชมกันค่ะ